สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ผมมีแนวทางการเสี่ยงโชคมาฝากท่านผู้ชม เอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับ เต่าเข้าบ้านนะครับมีเต่าเข้าบ้านคุณยายท่านหนึ่งนะครับเข้าเข้าสองครั้งนะครับ ซึ่งเลขที่บ้านของคุณยายนะครับก็ เลขที่สี่สิบห้านะครับ แล้วก็เต่าตัวนี้นะครับก็ได้เดินไป ตรงใต้รถของคุณยายนะครับซึ่ง เลขทะเบียนรถนะครับก็ลงท้ายด้วยสี่ห้าเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดูหลังเต่านะครับหลังจากที่เต่าเข้า บ้านคุณยายแล้วนะครับคุณยายเอาแป้งมาทา หลังเต่านะครับขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตที่ผมวงไว้นะครับ มีลักษณะตัวเลขคล้ายๆเลข เจ็ด ห้าสี่ นะครับ ซึ่งก็ตรงกับเลขทะเบียนรถเลขที่บ้านด้วยนะครับสี่ห้าห้าสี่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมมองดูจุดอื่นด้วยนะครับว่า มีตัวเลขตัวอื่นที่ชัดเจนกว่านี้ไหมนะครับ เพื่อบางทีนะครับจะเป็น โชคของท่านนะครับลองเอาไปพิจารณาดูด้วยนะครับสำหรับหวยงวดนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีถูกเลขถูกหวยกันทุกๆคนนะครับ